เรากำลังสร้างอาชีพให้กับหลายๆคนเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ CRUSET เราเติบโตมาพร้อมกับธุรกิจช่างเสริมสวย เพราะว่าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ช่างซาลอนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผม เขาก็บอกว่าเขาใช้สินค้า CRUSET อะส่งลูกเขาเรียนจนจบเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเรากำลังสร้างอาชีพให้กับหลายๆคนเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
CRUSET เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่เป็นที่รู้จักในกลุ่มธุรกิจเสริมสวยและช่างทำผมมากว่า หกสิบห้า ปี ปัจจุบันส่งออกไปจำหน่ายกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
CRUSET เนี่ยก่อตั้งมาจากรุ่นอากงผมเป็น gen หนึ่งแล้วก็คุณพ่อผมเป็น gen สองอากงเนี่ยเคยเป็นคนขับแท็กซี่ แกมีลูกค้าประจำเป็นแบบอาจารย์เคมีคนหนึ่งก็เลยอยากให้อากงมาเป็นลูกมือ จนแกเริ่มมีความรู้ในเรื่องของการทำแชมพู ก็เลยลองเอาแชมพูหิ้วไปขายตามซาลอนต่างๆ กลายเป็นทำได้ดีอากงก็เริ่มรู้สึกว่าแบบคนเรียกแต่แชมพูอาแปะแกคิดว่ามันต้องมีชื่อละวันหนึ่งแกไปร้านขายเคมีไปเห็นวัสดุชิ้นหนึ่ง วัสดุชิ้นนั้นน่ะมันชื่อว่า crucible มันเอาไว้สำหรับเป็นวัสดุทนไฟเอาไว้หลอมทอง แกรู้สึกว่าแบบวัสดุเนี่ยเหมือนชีวิตแกเลยที่แบบอดทนมาตลอด ทองเนี่ยก็เปรียบเสมือนสินค้าที่แกทำคุณค่าไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แกก็เลยชอบคำว่า crucible แล้วก็เพี้ยนมาเป็น CRUSET จนถึงปัจจุบันนี้ สินค้าเด่นๆของเราก็จะมีครีมยืดผม ช่างซาลอนต้องติดร้านไว้ทุกคนเลยครีมย้อมผมแล้วก็ดัดผม เขาก็จะบอกว่าสินค้า CRUSET เนี่ยค่อนข้างชัวร์ใช้แล้วมันมีคุณภาพ
จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแบรนด์ CRUSET เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และสามารถขยายตลาดไปได้กว้างขึ้น เกิดขึ้นในรุ่นของคุณพ่อคุณนที ที่นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เคมีมาพัฒนาสินค้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาและวิจัยจนมีผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภท โดยมีจุดเด่นในการให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพใช้แล้วได้ผลดีในราคาที่สามารถเข้าถึงได้
พอมารุ่นที่สองเป็นรุ่นที่สร้างรากฐานให้กับบริษัท เราก็เริ่มขยายไปสินค้าที่ซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่นแบบเป็นสีผมครีมยืดผม หรือว่าดัดผมต้องมีโรงงานที่สนับสนุนการขยายสินค้าพวกนั้นได้ ธนาคารกรุงเทพก็มีการยื่นมือเข้ามาช่วย ให้เงินกู้ในการสร้างโรงงานที่ใหม่ทำให้สภาพคล่องของการทำธุรกิจดีขึ้น รุ่นที่สามอย่างผม ธนาคารกรุงเทพก็ยังให้มีคอร์สต่างๆ ไปเรียน ผมเคยไปคอร์สการเจรจาการต่อรอง เราก็จะได้มุมมองในหลาย ๆ ประเทศว่าตอนนี้เป็นยังไง เพราะว่า CRUSET เราก็ส่งออกต่างประเทศด้วย
หลังการเข้ามาบริหารงานโดยทายาทรุ่นที่ สาม วันนี้ CRUSET พร้อมแล้วที่จะขยายตลาดไปในกลุ่มผู้บริโภครายย่อย สร้างการรับรู้และความแข็งแรงให้กับแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า หกสิบห้า ปี ได้เติบโตและต่อยอดไปอย่างแข็งแกร่ง
ตอนนี้เรากำลังพยายามสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในเชิงของออฟไลน์ห้างต่างๆ Modern Trade ต่างๆ ให้มันครอบคลุมทั่วประเทศมากขึ้น ในการดูแลลูกค้าเก่าๆ เราก็ยังทำสินค้าให้มันตรงกับความต้องการของเขาอยู่ คือเขาต้องเอาสินค้าเนี่ยเอาไปทำความสวยงามให้กับลูกค้า และเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ